ครับ ครับ สวัสดีครับ ร้านนรินทร์การยางนะครับวันนี้รถตู้นะครับ มาเปลี่ยนแม็กนะครับ ของอีซูซุครับ พร้อมด้วยโลโก้โตโยต้านะครับ พร้อมกลึงเบ้าให้เรียบร้อยนะครับ พร้อมน็อตแท้ ราคาชุดนี้นะครับ พร้อมกลึงเบ้า พร้อมน็อตแท้ พร้อมโลโก้นะครับ อยู่ที่ 6,500 บาทนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจครับ ลองโทรมาสอบถามได้นะครับ ที่ร้านนรินทร์การยางนะครับ 0650475656 ร้านนรินทร์การยางครับ ร้านนรินทร์การยางอยู่ที่ถนนเลียบคลอง 3 อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับมาดูนะครับ พร้อมกลึง พร้อมควานเบ้านะครับ พร้อมน็อตแท้ พร้อมโลโก้โตโยต้า นะฮะ ดูล้อหลังครับ รอจบๆนะครับ ถ้าหากลูกค้าอยากได้ทั้งแม็กทั้งยางใหม่นะครับ เป็นโอตันนี้นะครับ อยู่ที่ 14,500 บาทนะครับ ได้ยกชุดนะครับ ใหม่ยกชุด เนี่ยครับร้านนรินทร์นะครับ สังเกตป้ายนี้ไว้นะครับ อยู่ถนนเลียบคลอง 3อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีครับ อยู่ นะครับปากทางคลองหลวงเข้ามาครับ ประมาณ 900 เมตรนะครับ ร้านนรินทร์จะอยู่ขวามือครับ ดูป้ายนี้ไว้นะครับ ครับขอบคุณมากครับ ลูกค้าจากจังหวัดเพชรบุรีนะครับโอนมาจอง แล้วให้ทำไว้รอครับ เสร็จสรรพเรียบร้อยครับ ขอบคุณมากครับ